ทุกคน คนเข้าป่าเดินเข้ามาจ้ะ รู้ไหมว่ามาเจอเห็ดอะไร เห็ดที่เขาห่วงห้ามมาจ้ะ เห็ดที่ Stachelbart จ้ะฤาษีเห็ดหนวดฤาษีจ้ะดูนี่จ้ะ ความอลังการนี่ความแก่นี่แก่ลอยไปแล้วจ้ะ มาดูจ้ะ ดู ดูโอ้โห ดูว่าความงามของเขา ใช่ทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ยเป็นเห็ดที่แบบ อร่อยมาก แต่ว่าเขาห้ามจ้ะข้างในนั่นนะใช่ทั้งนั้นเลย โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตที่เจอเยอะขนาดนี้ โอ้โหทุกคน โอ้ย ถ้าเขาไม่ห้ามนะจ๊ะมันเป็นเห็ดที่อร่อยมาก นี่ก็ใช่จ้ะ โอ้โห ดูความอลังการของเขา ป๊าดทิโต ดูนี่จะใช่ทั้งนั้นเลยจ้ะแต่แก่แล้ว ถึงแก่ถึงไม่แก่ก็เอาไม่ได้จ้ะ โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยคนเข้าป่าดีใจสุดๆมาเจอของดี ของดีแต่ว่าเก็บไม่ได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่ดูที่ว่าอ่อนๆดูนี่จ้ะ ดูเนี่ยดู เห็ดอันนี้กินอร่อยมากหวานหอม แต่เขาห้ามจ้ะ เอาไม่ได้ถ่ายไว้เป็นอนุรักษ์ ให้ทุกคนดูจ้ะ ว่าเห็ดเนี้ย ห้ามกินห้ามเก็บจ้ะเป็นเห็ดที่เขาอนุรักษ์จ้ะ โอ้ยดีใจสุดๆแล้วจะให้ดูต้นมันจะโอ้โหต้นเนี้ยทั้งต้นเลยจ้ะ มันโอ้โหตามหามานาน อยู่ข้างบนนู่นน่ะ ขาวๆนู่นน่ะ นู่นนะจ้ะ นั่นน่ะ ขยุ่มหนึ่ง โอ้โห โอ้ยทุกคน ดีใจสุดๆจ้ะ เห็ดหนวดฤาษีเป็นภาษาเยอรมันก็ Stachelbart นี่จ้ะ โอ้ย ที่เยอรมันก็มีนะจ๊ะแต่มันเป็นเห็ดต้องห้ามจ้ะ เอาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเห็นจ้ะ ถ้าใครเจอ อย่าเก็บนะจ๊ะ แต่ขอบอกว่ามันอร่อยมากคนเข้าป่าเก็บเป็นครั้งแรกแล้วกินเป็นครั้งแรกจ้ะ พอเก็บไปเก็บไปได้ครั้งเดียวเข้ามาป่าอีกทีเขาเอาป้ายมาติดแล้วห้ามเก็บจ้ะเป็นเห็ดอนุรักษ์จ้ะ เอาความงามความสวยความงามมาให้ชมจ้ะนั่นอ่อนๆเลยจ้ะนะจ้ะเหมือนปะการังมาก โอ้ย สวยมากเนี่ยจ้ะหอมหวาน กินอร่อยจ้ะ โอ้ยยังไงคนเข้าป่าก็ดีใจสุดๆได้มาเจอเห็ด ขอนเนี้ยทั้งขอนเลยจ้ะตรงปลายมันนะจ้ะ โอ้ยตามล่ามาหามานานวันปีวันนี้เจอแล้วจ้ะ เจอมันไม่ใช่มีแค่นี้นะจ๊ะ มันมีเยอะมาก เยอะมากข้างข้างข้างอะสองข้างเลยจ้ะ แต่ไม่เข้าไปจะป่ารกเอาให้ดูแค่นี้เลยจ้ะยังไงก็ ดีใจสุดๆจ้ะเอาความสวยความงามและความโชคดีของคนเข้าป่า ไปด้วยกันมาให้ดูจ้ะยังไงก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยจ้ะ อย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ เอาแค่นี้เลยจ้ะ สวัสดีจ้ะ โอ้โห ทุกคนป่านมาอีกดูนี่จ้ะ ดูความงามของเขา ดูจ้ะ สวยไหมจ้ะเหมือนปะการังเลยจ้ะ กินอร่อยมาก ขอบอก โอ้ย วันนี้โชคดีสุดๆ หมานสุดๆ ดูนี่จ้ะขอนแค่เนี้ย แต่เขามีเชื้อเห็ดอันนี้เขาเกิดจ้ะดู ดูตรงนี้ก็ใช่จ้ะ ฝั่งนี้ก็ใช่จ้ะ โอ้โห โชคดีสุดๆ แต่ไม่เก็บจ้ะถ่ายให้ดูเฉยๆ เพราะมันเป็นเห็ดอนุรักษ์จ้ะ เราบางอย่างเราก็ต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อความสวยความงามเพื่อให้เขา แพร่เชื้อต่อไป เห็ดที่ไหนเรา มันมีเห็ดที่เราให้กิน เก็บเยอะกินได้เยอะจ้ะ เห็ดอันนี้เราก็เอาไว้จ้ะ โอ้โห สวยมาก ทุกคนนี่จ้ะ โอ้ย ขอบอก ว่างาม งาม อย่าบอกใคร โอ้ย เหลือใจจ้ะ ได้เจอเห็ดนี้ทุกปีทุกปีก็โอเคแล้วจ้ะ เพราะอยากรู้ว่ามันไม่สูญพันธุ์